สวัสดีครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่ 3 ครับผม กรกฎาคม 2565 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะโทรหาป้าณีครับผมเนาะ เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับผมเด้อ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม สูตรเลขป้าณีหกตัวครับผมเนาะ แตกสามตัวตรงครับผม 417 ครับผมเนาะ ก็มีแฟนคลับหลายคนมาครับผม ถูกกับป้าณีครับผมเนาะ ก็โทรหาป้าณีครับผม บ่เป็นการเสียเวลา ก็นี่ครับผมเนาะ ก่อนโทรหาป้าณีครับผม นี่ครับ จะให้เบิ่งของงวดที่แล้วก่อนครับผมนี่ 417 ครับผม หกตัว เข้าสามตัวครับผมเนาะ แต่ว่าป้าณีจับคู่บ่เข้าครับผม นี่ครับ ป้าณีจับคู่ 618 ครับผม 915 ครับผมเนาะ แล้วก็ 415 ครับผม เลขสามตัว เลขออก 417 ครับผมเนาะ นี่ครับ ของงวดที่แล้วครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ กับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่ 3 ครับผม นัดป้าณีไว้ครับผม เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามหาหลายมากครับผมเนาะ จะโทรหาป้าณีให้เอฟซีทางช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ โทรหาป้าณีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพหัส
สวัสดีครับผมป้าครับ สวัสดีครับ
จ้าลูก เป็นจังไดรวยบ่ลูก
บ่ครับผม บ่ถืกครับผม
โอ้ย อยากให้พหัสถูกจังเลยวะ
แม่ถูกครับผม น้องสาวถูก พ่อถูก แฟนถูกครับผม
ถืกประจำเนาะ หมู่เพิ่นเนาะลูกเนาะ
ครับผม เพิ่นถืกดูครับผม
เพิ่นก็ได้เงินทุกงวด พหัสเราบ่ได้นำเพิ่น
ครับผม ผมบ่มักคือเพิ่นครับผม
จ้า เอาใหม่งวดนี้ลูก
แล้วป้าถืกบ่ครับผม ป้าถืกบ่ครับผม
ป้าบ่ถืก ป้าซื้อ 415 ลูก
โอ้ เลขป้าเข้าด้วยครับผมเนาะ สามตัวครับผม
จ้า
417 ครับผมเนาะ
จ้า โอ้ย ป้าถ้าแม่นลง 5 ป้าได้หลายแสนเลยลูก
ตัวใดก็ป้า คัน 415 ติครับ
เออ ถ้า 415 ป้าได้หลายแฮง สองโตอีก โอ้ ป้าไปเฮ็ดงาน ป้ากลับมายังมาซื้ออีก
ครับผม
มักแฮง
เลขป้ามีอยู่ป้าเนาะ 174 นะป้าเนาะ
จ้า 417 เข้าสามโตได้งวดนี้เนาะ
ครับผม โดนๆ ป้าครับ
เข้าเทื่อหนึ่งลูกหล่ะ
แม่นครับผม เข้าสามตัวครับผมป้า
ก็คือวังหันงวดที่ว่า 159 มันก็เข้า มันโดน มันจะสิมาเข้า
ครับผม <laughs> ผมเป็นยังตาผมสู่แม่ครับผมเนาะ
โอ้ย อยากให้พหัสได้นำเพิ่นเด้วะ พหัสก็บ่ซื้อหวยคนอื่นคือป้านี่ล่ะป้าก็ซื้อแต่หวยเจ้าของ
ครับผม เขาเจ้าถืกดูครับผม มีแม่เดือนสกาว แล้วก็มีพ่อ แล้วก็มีแฟนผมครับผม ถืกดูครับผมอยู่บ้าน
อ๋อ จ้ะ
ผมบ่ถืกคือหมู่เลยครับผม บ่ถืกนำหมู่เลย
เอาให้มันแม่นคือหมู่เพิ่นได้แม่ล่ะ
<laughs> ดวงไม่มีครับผมแม่ครับผม ดวงไม่มีครับผมป้า
ป้าจับแต่ตอนต้นแล้ว 178 17 18 ป้าเลยบ่บอกเห็น อันพอรับแรกแล้วจับ ป้าเลยว่าป้าบ่มักจับหวยซ้ำกัน
อ๋อ ครับผมป้า บ่เป็นหยังครับผมป้า จับลูกครับผม
เออ มันซ้ำกันก็เลยบ่เอาอะ ตั้ง 15 เป็นหลักเลย เพราะว่าฝันเห็นลางๆ นี่แม่ล่ะ เห็นแต่หนึ่ง
อ๋อ ครับผม
ก็เลยจับ 15 เลยวะ
บ่เป็นหยังป้า สู้ใหม่ครับผมเนาะ
เอาสูตรใหม่เนาะลูกเนาะ เอามือว่ามันบ่ได้ออกมื้อเดียวดอกเนาะลูกเนาะ มันออก
ครับผม เดือนละสองเทื่อครับผมป้า
เดือนละสองเทื่อ เสียเงินเดือนละสองเทื่อ หรือได้เงินเดือนละสองเทื่อดี
เออ ผมมาถืกมาหางวดที่ป้าครับผม หางวดติดต่อกันเลย
ป้าก็เพิ่งถืกงวดบางหันละ 92 แต่ 70 ตีบ่ได้ตัด แต่ว่าสันได้ไหลล่างไหลบน
ครับ ผมไม่ถูกมาห้างวดติดต่อกันแล้ว
เหรอ
เบิดหลายแล้วครับผม
วิ่งอยู่บ่ลูก วิ่ง 8 อยู่บ่
วิ่งอยู่ครับผม วิ่งบ่ถืกครับผม
โอ้ยเนาะ เวลาวิ่งยามใดก็บ่เข้ายามนั้นเนาะลูกเนาะ
ครับผมป้าครับ บ่เป็นหยังครับผมป้า สู้ไหมครับ
จ้า
ครับผม เอาป้าครับผม เลขป้าครับผม มื้อนี้
โตเก่าไหมล่ะ ถ้ามันลง 7 ทั้งขายมันสิโตเก่าเด้อลูกเด้อ
ตัวใดครับผมป้า ตัวเก่า
01
0
เทิงๆ เออ
1 ครับผมป้าครับ
ก็ 7 อยู่ใต้ศูนย์
ครับผมป้า
คือเก่า 8 อยู่ใต้หนึ่งคือเก่า
อ๋อ ตัวเก่าที่ป้าครับผม
ตัวเก่า เพราะว่ามันทั้งขายมันหลักหน่วยมัน 7 ไง
ครับผม
จ้า ถ้าแม่นทั้งขายหลักหน่วยมัน 7 ตั้งเลยเด้อ บ่ต้องโทรมาหาป้าก็ได้ คันหลักหน่วยมันเป็น 7 ตั้ง
อ๋อ ตั้ง ครับผมครับ
ชุดนี้เลย
เออ เสียดายครับผมเนาะ
เสียดายก็
นี่ป้างวดนี้ป้า 70 นี่หลังงวดนี้
เออ
แม่นครับผม
พหัสซื้อตัวใด พหัสก็ตามเอาปีนี่ พหัสซื้อ 80 พหัสก็ตามเอาลูก
ผมว่า 70 แหละครับผม อายุในหลวงนะครับผมเนาะ
ป้าสั่งลอตเตอรี่แล้ว 10 ใบ บ่ได้เอาหลายเอาทีละ
ตัวเด็ด
10 ใบพอ
ตัวเด็ดป้าครับผม
70
แม่นครับผมป้า อย่าลืมซื้อครับผม
สั่งไว้ซื่อๆ แหละลูก แต่ไล่ใต้ดินไปเล่นแบบใหม่
<laughs> ครับผมป้าครับ
เอาป้าสิจับคู่ให้เลยเด้อลูกเด้อ
ครับผมป้าครับ
ป้าสิให้พหัสเน้น 01 เด้อลูกหล่ะ
ฮะ
ป้าสิให้เน้น 01
01 จังได๋ป้า บ่เข้าใจ
เลขน่ะ ป้าสิจับให้ 01
อ๋อ ครับผมป้าครับผม
ป้ามีมาแบบนั้น มีไม่หลายสูตรแฮง มันมาลงโตเดียวคือ 01 ลูก
ครับผมป้าครับ
ถ้าแม่นสองมาคือ 23 สองชุดเท่านี้
อ๋อ ครับผมครับ
แต่ อันพหัสสิเล่นตามป่าก็เล่น01อย่าเล่นละอย่าเล่นอย่าเล่นคันสิเล่นตามป่าคือเล่น01ไปเลยลูก
ศูนย์หนึ่งที่ป้าครับผม
จ้ะ
ศูนย์ตัวเดียวเลยบ่
01 ป่า ล่างก็ให้เล่นล่างหนักๆว่าเน้นบน
01ตัวเดียวอ๋อ
จ้ะแต่โตรองมันคือ23แต่นี่มันบ่ได้มีน้ำสูตรดอกแต่ป่าสิเอา
แล้วป้าครับผมวิ่งบนนะครับผมป้ามากตัวใดครับผมป้า
วิ่งบนนะ
ครับผม
ป่ามัก1กับ2ว่ามันสิมาจังไดมันสิมาล่างหรือมาบนสองตัวนี่
วิ่งบนที่
เออวิ่งบนบนวิ่ง1กับ2บนล่าง
หนึ่งกับสอง
แต่ศูนย์นี่ก็มีประตูลูกเพราะว่ามันติดศูนย์มาอีกเนี่ยสูตรเก่า
แล้วป้าครับผม สองเขาวิ่งในสูตรป้าครับผมสอง
มันบ่มีน้ำสูตรแต่ป่ามักล่ะ
อ๋อ
ป่าสิเบิ่งอันยอดหลังมันนำแต่มันบ่มีก็ มันก็สิเอาน้ำหนีตีไปใส่บางเทื่อ ถ้าเลขล็อกมันสิบ่ออกตรงสูตรได้ลูก
อืมครับผมป้าครับ
ถ้าเลขเพิ่นสิล็อกมาเพราะว่าป่าย่านเพิ่นล็อกย่านมีคนล็อกงวดนี่ว่ามันตรงวันเกิดเพิ่นใช่
แมนครับผมป้า แมนครับผม มันเกิดเพิ่นครับผม
เออเพราะว่าถ้ามัน สูตรหกโตป่าถ้ามันตรงเลขล็อกนำลูกหละมันสิเข้าอยู่โตเดียวสองโต
ครับผม นี่แหละป้าครับผมซื้อเลยครับผม70 เม็ดเดียว
ซึ่ง เออนั่นแหละป่าว่าแต่ป่ามัก01แล้วลูกเด้อป่าวงกลมไม่เลย 01แต่ป่า
เอ้า ป้าเคลื่อนสั่งลอตเตอรี่70ป้าคือวงกลม01ตัวเดียว
01ป่าก็สั่ง
อ๋อครับผมเนาะ
เรียบร้อย70กับ01นี่ แต่ 01มันสิอยู่น้ำสูตรนี่มันมา
70
เกือบ7-8เจ้าเลย01นี่ลูกล่ะ
อ๋อครับผม
แต่มันหวยลอกหนางวดนี้ผู้ใดเฮ็ดก็บ่ถูกลูก
แมนครับผม
เพิ่น ถ้าบ่ บางเทื่อมันก็สิออก10แม่นบ่เพราะว่าเพิ่นราชการพิเศษน่ะถ้าเพิ่นล็อกมาล่ะถ้าเพิ่นล็อกมาล่ะหวย
ครับผม แล้วป้าเลขป้ามีคนนี้มันมี01
ป้าก็บ่ฮู้
70แล้วก็23ที่ป้า
จ้ะ23แค่นี้ล่ะลูก 3โตป้าสิตั้งให้
23 อ๋อ
อีหยังเดี๋ยวป้าสิตั้งให้201เด้อลูกเด้อ
23
ตัวเดียวก็8 823
เลขสามตัวที่ป้าตัวนี้ก็
ป้าเลขสองโตป้าสิตั้ง201
เลขสามตัวที่นี่
จ้ะ
อ๋อสองสองศูนย์หนึ่ง
สามตัว จ้ะ201ป้ามัก1กับ2นี่บ่ว่าสิมาบนหรือมาล่างมาแท้แน่นอนข้างล่างบ่บางกับบน
สองศูนย์หนึ่ง
1กับ 2นี่
อ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งจะป้าครับผมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวครับผมตัวใด
จ้ะ อีกตัวหนึ่งสามตัวบ่ลูก
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ
ครับผมป้าครับ
เดี๋ยว มันต้องเอาน้ำแปดโตน้ำเนาลูกเนาะ
ครับผม
น้ำหกโตน้ำเนาลูกเนาะ
แมนครับ
เอา281ลูกละ
สอง แปด
สองชุดเท่านี้ล่ะเอาให้มันติดมันเกิดเพิ่นนำจังซี่นะให้มันติดน้ำหกโตนำจังซี่แต่
อ๋อ ครับผมป้าครับ
01 01 201นี่มันมีอยู่แล้วแต่ป้าเน้นวงกลม01ล่างบนเด้อลูกเด้อ
01ที่ป้าบนล่างนะป้าเนาะ
จ้าคันสิแล่นแล่น2กับ1ล่างบนโลด
อืมครับผม
นี่แหละบ่เปลี่ยนเลยลูกจังไดก็บ่เปลี่ยนป่าบ่เปลี่ยนคือหวยป่ามากตัวนี้โอ้ผู้ใดหมู่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นจะไปจับตัวใดก็สร้างเพิ่นผู้ให้แต่เพิ่นจับให้มันถูกก็แล้วกันเนาะลูกเนาะเพราะว่า
อ๋อครับผมป้าครับ
ป้าจับแล้ว 01เนี่ยคือ01จับไปแล้ววงกลมเลย01ตัวเดียว
01ตัวเดียวที่ป้า
จ้ะ
อ๋อครับผม
เล่นตามป่าในเด้อลูกเด้อ สักหาจักสิบก็พอเนาะบ่
<laughs> ครับผมซา ถูกครับผม
ถึงว่าบ่มักก็ให้เล่นตามนะ
ครับผมป้า01
ป้านับเบิ่งแล้วมัน7 8อาจารย์มาร่วมกันตัวเดียวหมดเลยอ่ะของป่านะสูตรป่านะเอามาร่วมบ่เกี่ยวกับอาจารย์เบิ่งน้ำเน็ตน้ำหยังได้ลูกของป่าเองอยู่น้ำนี่นะ
อ๋อ ครับผม ครับผมป้าครับ
ถ้าสิวิ่งก็วิ่งหนึ่งวิ่งสอง
อืม ครับผมป้า
ล่างบน
วิ่งหนึ่งสองบนล่างนะป้าเนาะ
หนึ่งหนึ่ง สองตัวร่องหนึ่งตัวเด่นน่ะ
อ๋อสองตัวล่อง
จ้ะสองตัวร่องหนึ่งตัวเด่น
หนึ่งตัวเด่น อ๋อวิ่งหนึ่งเด่น
พหัสเบิ่งที่เราปีกายมันออกหา17งอนเห็นมาออก417
ครับผมป้าครับเบิ้งอยู่ครับผมป้า
ปีที่แล้วมันออก725ปีนี้มันสิออกสองหยังล่ะพาดว่า
<laughs>
เออมันเบิ่งนำมันต้อง
อ๋อ
วงกลมมานำหมู่นี่แล้วล่ะ
ครับผมป้าครับ
จ้ะ
บนล่างวิ่งบนล่าง
ถ้าเพิ่นมักศูนย์มักหนึ่งก็ให้เพิ่นจับเอาเองเพิ่นเนาะลูกเนาะ
ครับผมป้าครับ
เฮามักแค่นี้แหละเอาไปจับให้ถูกเด้อลูกเด้อ
<laughs> ครับผมป้า สู้ไม่ครับผมป้าบ่ไหวบ่สู้
เออ
จะมื่นป้า
ถ้ามา70กับฟาด70 80ไปโหลดเพราะว่าพาดซื้องวดที่แล้ว80ประหัดก็ตามแน่ต้องติดตามเตะตูดประหัด
อืมครับผมป้าครับ
เออ08นี่เพิ่นคนสิเล่น28หลายลูกมันมา 18หรือมา 08ล่ะลูกว่ะ
แม่นครับผม 28ดังแท้งวันนี้กับ70คนเนาะกับ70ครับผมเพราะว่าเลขหน้าหลวงครับผม
บ่มันสิดังแต่ลูกแต่ ลูกต้อง ดักไว้ที่ละ08 18ดักไว้เลย
อ๋อครับผมป้าครับ
เอามีเงินเล่นไปเลยลูก ป้าบ่ว่าเลยนี่อีหลีนี่บ่เสือบ่เสือแต่เบิ่งป้า
ครับ แต่ว่าป้าแต่ว่าป้าเห็นวงกลม01เนาะป้าเนาะครับผมเนาะ
01เออป้ามัก01 มันจะอยู่ในสูตรนำก็เลยมักแห้ง
01 ตัวเดียวครับผม ครับผมอ๋อ งามอยู่ป้าครับผมผมว่านี่ล่ะป้าบ่ต้องหลายโตผมป้า
จ้าแค่
70นี่ล่ะป้าผมว่า
นั้นแหละจ้ะ
<laughs> ครับผมป้าครับ
บ่มักหลายโตเนาะลูกเนาะจักสิว่าจังไดแหละ
แม่นครับผมป้าครับผม
มักหลายโตมัน ป้าก็โอ้ยแท่ง1415ตาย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 ลูกเอ้ยว่าจังไดจังก็ลง15เลยเนาะคันลง15ก็สิพักงานอยู่ดอกจักเดือน
อ๋อ <laughs> เออเสียดายน้ำปลานะครับผมเนาะคิด
เพราะว่าป้านีถ้าป้านีออก415ป้านีจะมาทำงานไหมโอ้ยเงินแค่แสนสองแสนใครจะไปนั่งใช้ให้มันหมดล่ะก็ต้องมาทำสิว่าอย่างเงี้ย
แมนครับผมป่าครับครับ
น่าลูกเนาะคนมันต้องทำงานเนาะ
ครับผมป่า แมนครับผมป่า คนเราต้องทำงานครับผมค่อยได้ตังค์ครับผมป่าเนาะ
จ้า จ้า
<laughs> ขอบคุณ
ทำงานก็เอามาซื้อหวยนี่ล่ะ
<laughs> ครับผมป้าครับผม ขอบคุณครับผมป้าครับผมครับ
จ้า จ้า ให้โชคดีเด้อลูกเด้อ ตามป้าแน่เด้อ จักงวดหนึ่งเด้อ คันแม่น จ้า มาบ่มักก็ต้องให้ลองตามป้าใน 01 จักหน่อยหนึ่ง ถ้าแม่นพหัสจับเอาในหกโต คันเพิ่นสิว่า 28 จังได๋เพิ่นก็อั้นอยู่แหละ แม่ลูก งวดที่แล้วเพิ่นยังอั้น
ครับผม แม่นครับผมป้าครับ
ให้พหัสดัก 18 กับ 08 ไว้เด้อลูกเด้อ
ครับผมป้าครับ
จ้า จ้า
ครับผม สวัสดีครับผมป้าครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กันนี่ครับผมเนาะ หลังจากที่ผมคุยกับป้านีครับผม ป้านีก็ให้มาตัวเก่าครับผมเนาะ 01 78 แล้วก็ 45 ครับผม ได้ตัวเก่าครับผมเนาะ นี่ครับ ป้านีว่าครับผม วิ่งบนล่างครับผมเนาะ 1 กับ 2 ครับผม เน้น 1 ครับผมเด้อ ป้านีจับคู่ให้ 01 70 23 ครับผม เลขสามตัวครับ 201 281 ครับผม แต่ว่าป้านีย้ำให้ครับผมเนาะ ย้ำให้เม็ดเดียวครับผม 01 ครับผม เม็ดเดียวครับผม นี่ครับ 01 เม็ดเดียวครับผมเด้อ ถ้าใครไม่ชอบป้านีจับคู่ให้ครับผมเนาะ สามารถจับคู่เองได้ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม แคปหน้าจอครับ เม็ดเดียว 01 ครับผมเนาะ ป้านีย้ำว่าให้ผมหาซื้อให้ได้ครับผม 01 ครับผม ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม